มากินพี่มากินพี่มากินพี่ มานี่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  สวัสดีค่ะ มามาดูดูดูป้อนป้อน ป้อนแล้ว
อืม
มาแล้วมาป้อนแล้วมาป้อนแล้ว อร่อยมาก มานี่มานี่ เขาได้ไปจับอยู่สูงมะฮุงนะหน้าป่านี่ยังไม่ไปเลย อืม อันนี้ของใครลูก
ไม่รู้
ของพี่หมิวบ่ มีมัสลีเท่าบ่
เหรอ
นี่เลนนี่
แม่คนละที่ว่าแต่อันเนี้ยแม่คอยเขาเจ้ากิน
บ่
เออ
เอาคืนค่ะ
แม่ แต่เพิ่งกินน้ำโค้กเหรอ
มันมะนาวเนี่ยมาแล้วแล้ว
แม่เปรี้ยวอยากเพิ่ง
ย่าถือเจ้าอยู่บ่
มะนาวเบียมาป้อนดู
แม่
ถือเจ้าอยู่อันนี้
เอามาป้อนแม่อีกหืม
ถืออยู่บ่
แม่กลืนแซ่บนะ เอากินหน่อย ทำไมเอาไปตะกินแท้น่ะเอาตักข้าวก่อนมินนะกินก่อนกินก่อน
กินอะไรอยู่ข้างใน
เอา
ว่าหนูกินน้ำมัน
ถ้ากินเพื่อเอามาไหม
ไปต้มอยู่
กินอาหารญี่ปุ่นบ่ เอาตักเร็วๆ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 อร่อยนะ เร็วๆ จะไม่ทันพี่หมิวนะ พี่หมิวจะกินแล้ว โอ้เก่ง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  เออ ไข่ตุ๋นอร่อยมากเลยไข่ตุ๋นโอ้ อาเมถ้าไปซื้อโรสับหมิว
ก็เลยนะ
แม่ปู้ไปเธอไปไหน
ใส่น้ำกัดเลย อ้าวพัดลมมันไม่โดนเลยเหรอ ดึกอยู่โอ้ยยากเลย
แซ่บเรื่องมัสลีเนาะ แซ่บ เมื่อวานมันไปบ้านบางเยี่ยมมาเขาเผานะ แล้วเรา ลูกมันนั้นเราเผาขายเลยหอมหอม ซื้อไปหอมหอม
หืม ไป <laughs> เข้า ฮะ ต้มน้ำปลาอีกแล้ว
ไม่ต้องล้างจาน
<laughs>
ไม่สนใจ
เอามาดูดู
แม่ไม่ต้องล้างจานละ
เนี่ยโอเคเอาเลย
ใส่ทำไม แล้วเนื้อเอาน้ำก่อน
เอาทำไมได้ต้มยำกินอ่ะ
ดูดู ดู
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ของน้องหมิว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมานะ
หอมจังเลย
ไม่เกลือเหรอ
จะเมื่อวาน
ลูกเสือซื้อมาให้
อืมน้องเสือซื้อมาให้ ก็แซ่บอยู่อ่ะ ก็เก่งต้นวันแซ่บกว่าอันนี้
ไม่ร้อน กินลำบากดีแต่ว่าไม่ต้องล้างไม่ต้องใช้ถ้วยเนี่ย
แม่ดูนี่ แม่ดูนี่
ก็คงไม่เผ็ดเลยหรอก
ตัดออก
พี่หมิว
กินดี
ย่าชี
อะไร
ดูนี่
เอาออกเลย มันเก่ง
อร่อย มันบอกเหมือนมายาแล้ว
ไม่มีไม่มีหูจัก
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่มีอะไร
ย่า ว่าดีๆ
ไม่มีอะไร
ไม่ได้เป็นแบบว่า
เมื่อไหร่ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ เพิ่งตื่นไม่ต้องห่วงตอนนี้เพิ่งตื่น มันก็เลยเป็นอาการแบบนี้สภาพแบบนี้
เมื่อเช้าเขาไป6 โมงนะหนูนะ หนูต้องตื่น6 โมงนะหนูนะ
จริงๆมันตื่นได้แต่มันพาแม่แต่งตัวอีกเด้แม่ค่อยมาแต่งหน้า
แบบ
อ่า
ใส่ขาสั้นแล้วไป
อืม
อยากเปิดน้ำ
เผ็ดแล้วมี คำเดียวรู้เรื่อง
พี่หมิว อยากเอาน้ำใส่แก้ว
ไม่ต้องใส่ไม่มีแก้วร้านที่ไม่มีแก้วหรอก
หนูต้องกินให้หมดนะ เห็นไหมพี่หมิวสามโตน่ะ ของพี่หมิวสามโต
กินลำบากจัง <laughs>
ของพี่หมิวสามโตฮะ
อยาก เอาน้ำ ใส่ แก้ว
ค่อยซื้อเลยนะ
มันไม่มีแก้ว แก้วที่ไหนมันไม่มี
ที่ครัวไง
ที่ครัวล็อกแล้วลุงไม่ให้เข้า
เอ็ดสามตัวมึงดูหมิวหมิวเอ็ดนับปกเอ็ดสามตัวเนี่ย เอาโซ่ขึ้นมาหน่อยหน้าปก โอ้ เอาน้องมินล่ะน้องมินล่ะเร็วเร็วน้องมิน ของน้องมินล่ะเร็ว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  เออของน้องมิน
กะปิล้วนๆ
ฉันอยากได้จักรยาน
ฮะ
เอาไปทำไมอีก
อยากได้จักรยานสองอันอีก
ไม่เกี่ยวแล้วค่ะเขาคุยเรื่องกินกันอยู่
อยากได้ทั้งนี้
คุยเรื่องกินค่ะ
แล้วก็สกูตเตอร์ด้วย
อ้าว
ขอคันได้ให้ปั่น
ขอให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งนะลูก จะได้หมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจอยู่ให้
อันนี้แก้วกะปิแม่
5 นาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่